ตามทฤษฎีจากการค้นคว้าวิจัย เขาบอกว่าผู้ชายเนี่ยเวลาคบผู้หญิงจะคบแบบขั้นบันได 1 2 3 4 5 เรียงตามลำดับความสำคัญ ของผู้หญิงคนนั้นๆที่เขา ถูกใจมากที่สุดก็จะเป็น1รองลงมา 2 3 4 5 ตามลำดับ ส่วนผู้หญิงจะคบแบบแนวระนาบก็คือคบคนเดียวคุยคนเดียวไปก่อน อันนี้พี่เจยก็เห็นด้วยเป็นเรื่องจริงเลยนะคะ เพราะว่า พี่เจยเนี่ยเจอกับตัวพี่เจยเอง ที่พี่เจยเคยเล่าให้ฟังไปแล้วว่า พี่เจยเนี่ยเคยชอบผู้ชายคนหนึ่ง อันนี้เป็นคนไทย แล้ว ต่อมาเนี่ยเขาก็ปฏิเสธพี่เจยว่ายังไม่พร้อมเคยมีแฟนมาที่เคยบอกไปว่า เคยผิดหวังกับความรักมา ยังไม่มีเงินพาคุณเจยเนี่ยไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยยังไม่พร้อมอย่างนั้นเถอะยังอยากทำงานอยู่ แต่ปรากฏว่าต่อมาเนี่ยก็มีผู้หญิง จริงๆแล้วเขาน่าจะคบไล่ๆกันกับที่รู้จักกับพี่เจยแล้วนั่นแหละ เพราะว่ามีผู้หญิงโผล่มาอีกถึง3คนเชียวแหละ และที่พี่เจยยังไม่รู้อีก ก็น่าจะยังมีอีก แล้วก็ มีผู้ชายต่างชาติที่พี่เจยเจอจากแอปหาคู่ เขาก็ ตอนนั้นพี่เจยก็ยังไม่ได้ชอบเขามาก คือน่าจะคุยกันประมาณไม่ถึงเดือนดี แล้วเขาก็รีบตกลงว่าจะมีงานแต่งงาน แต่คนนี้เขาก็ดูชอบพี่เจยมากเลย ต่อมาพี่เจยก็ ไปติดต่อได้มีโอกาสติดต่อเขาใน WhatsApp คือจริงๆบอกเลิกเขาไปแล้วล่ะ เพราะว่า ก็คือเรายังไม่ถูกใจกันมากพอนะคะ แล้ว พี่เจยก็ไปเจอเขาอีกใน WhatsApp เขาทักมา แล้วทีนี้เขาก็ให้พี่เจยเข้าไปร่วมกลุ่มด้วย แล้วปรากฏว่าพี่เจยเนี่ยก็ไปเห็นเบอร์ที่เป็นเบอร์เมืองไทย อันนี้เป็นชาวต่างชาตินะคะ เบอร์เมืองไทยอีกหลายเบอร์ทีเดียว พี่เจยก็เลยวีนเข้าไปแล้วก็เลิกคบเขาเลย คือจริงๆแล้วผู้ชายก็ไม่ใช่ความผิดของเขาแล้วเนาะ ใครก็อยากได้สิ่งที่ดีที่สุด แต่ด้วยธรรมชาติของความเป็นผู้หญิงผู้ชายก็คือต่างกัน ก็ลองไปศึกษาในตำราต่างๆดูนะคะ วันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่พี่เจย ประสบการณ์จริงที่พี่เจยนำมาบอกเล่านำมาแชร์ให้คุณผู้ชมฟัง มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์อย่างไร ก็ตามที่คุณผู้ชมพิจารณาเลยนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ค่ะ บ๊ายบายค่ะ